เดินเข้ามาไม่ไกลครับผม น่าจะประมาณ700 เมตรฮะ มีสะพานด้วยนี่ตรงนี้ครับ โอ้นี่วิวสวยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ประมาณนี้เลยฮะ เป็นสะพานอย่างนี้ครับ โอ้ วิวสุดๆแล้วนะครับนี่ วิวสวยมากครับท่านผู้ชม ตกไหลลงมาจากที่สูงนะครับ นี่ครับสวยงามมาก ไหลลงมาเป็นชั้นๆนะครับ นี่ครับ งดงามมาก นี่ครับ เดินเข้ามาง่ายครับเดินเข้ามาไม่ไกลครับผม ประมาณ15 นาทีก็ถึงแล้วครับ เดินง่ายๆแล้วก็ วิวร่มรื่นครับ บรรยากาศดีตลอดทางนะครับผม นี่ครับ ตามนี้เลยครับผม คุ้มค่ามากครับ <laughs> นี่ครับ น้ำตก ไดช่องถ่องนะครับผม อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม สวยครับ <laughs> อันนี้ก็สามารถเดินลงไปได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปน้ำตก เกริงกระเวียต่อนะครับผม นะครับ
ตรงนี้คือบริเวณที่เราเดินผ่านนะครับ คือ ทางที่เราจะออกไปนะฮะก็จะมีลำธารเป็น
โทษครับ
แล้วก็มีน้ำตกเป็นชั้นๆนะครับผมแต่เป็นชั้นเล็กๆแต่น้ำใสนะครับแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับธรรมชาติที่สีเขียว บวกกับธรรมชาติที่ชุ่มชื้นจากน้ำตกแล้วก็สายธารนะครับผม ดูนะครับเส้นทางร่มรื่นมาก นี่นะครับเดินง่ายครับผมระยะทางประมาณ700 เมตรนะครับ จากลานจอดรถแล้วเดินเข้ามานะครับผม ไปกลับทั้งหมดก็ประมาณ1 กิโลกว่าๆนะครับ ก็เดินไม่ไกลมาก เหมือนเป็นงานเดินออกกำลังกายไปในตัวด้วยครับผม อากาศก็สบายๆครับ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวเนี่ย ฟิลอาจจะเป็นอีกแบบนึงนะครับ
ไปกันต่อครับ
น้ำตกไดช่องถ่องนะครับ เป็นน้ำตกขนาดกลางนะครับผมเป็นน้ำตกหิน